ผมก็ไม่คิดนะว่าจะมีใครสนใจจริงๆขนาดนี้ด้วย พวกคุณอำผมกันเลยอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ แต่ไอสิ่งที่คุณกำลังถามอะมันเข้าใกล้ความเป็นจริงของคอรสอนมากเลยนะ ไอที่มันมีขั้วอยู่อะครับนั่นเป็นเป็น วิทเยเขาว่ากัน อีตัวไม่มีขั้วนะครับ หรือตรงกลางของขั้วบวกขั้วลบนั่นแหละครับก็คือคอรสอน ทีนี้ถ้าตรงกลางของขั้วบวกขั้วลบคือคอรสอน ไม่มีขั้วนั่นแหละครับคือเกินคอรสอน ถ้าคอรสอนก็คือเอ่อหมดคอรสอนครับมีขั้วตรงกลาง แต่ถ้าไม่มีขั้วตรงกลางแล้วก็ไร้คอรสอนเลยครับซึ่งทั้งคู่ก็คอรสอนเช่นเดียวกันแต่ว่าไอ้คำว่าไร้ขั้วเนี่ยครับไร้ขั้วตรงกลางไม่มีซ้ายขวาไม่มีหน้าหลังไม่มียาวสั้นเนี่ยครับ ตรงนี้มันเรียกว่าเข้าถึง ถ้าเข้าถึงนี่ก็คือเข้าถึงกลุ่มของพลังงานบริสุทธิ์ทันทีเลยไม่มีเงื่อนไขเลยครับถ้าเป็นจิชก็เป็นจิชบริสุทธิ์ถ้าเป็นกลุ่มของกอชก็เป็นกอช only นะครับถ้าเป็นกลุ่มก็อีเทอร์เลยนะครับเป็นธาตุอีเทอร์ก๊าซเฉื่อยไปเลยถ้าเป็นธาตุทางฝ่าย กลุ่ม สมิธาก็ธาตุประมัชนะครับนั่นเลยทันทีเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นณจุดนี้ มัน มันอยู่ในตัวเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันก่อนเป็นต้นทุนที่ดี ถามว่าใครเป็นคนกำหนดมันเป็นธรรมชาติธรรมชาธรรมชาติของมันแบบนั้นครับ ทีนี้ถามว่าวิทยาทำไมใช้ไม่ได้เพราะเขาไม่สามารถเอา อะไรใดๆก็ตามที่เป็นสรรพสิ่งไปวัดค่าก่อนมีสรรพสิ่งได้ เขาได้แค่เห็นครับ ก็คือพวกควานนั่นแหละครับ พวกพลาสมันพวกโฟตอนโฟนอนนั่นแหละครับประมาณนี้ภาษาเขานะครับผมไม่รู้นะครับ พวก เอ่อกลุ่มนี้นะฮะที่วิทยาพยายามจะเข้าให้ถึง แต่มันไม่ต้องเข้าให้ถึงและมันเข้าไม่ถึงโดยวิทยา มันเข้าถึงโดยมนุษย์ รู้ตัวเราเห็นตัวเราจะหมดตัวเราตามเงื่อนไขแอลมี่ลอว่าเท่านั้นเองฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมย่นย่อมาให้เจิ้นเจิ้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นการกระตุ้นตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงในระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกอัพนะครับแล้วเราก็เอามาใช้สอย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไป วุ่นวายอยู่กับ วิทยาเลยนะครับในการดูแลรักษาตัวเรานะครับให้อยู่รอดปลอดภัยในหน้า หน้าอะไรความมหัศจรรย์ของยูโรเปียนยูโรปาเนี่ยนะครับโปรหิตพวกนี้นะครับ มันก็จะมันก็จะรู้เข้าใจไปในทีนะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดการตัวเองได้ นอกนั้นก็คือนอกตัวก็คือเรื่องอาชีพ เท่านั้นเองครับความสามารถเฉพาะตัวก็จะออกมาความเข้มข้นก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราสองคนไม่ต้องเจอกันอีกได้ไม่ต้องมาพบพานกันโลกนี้จะได้น่าอยู่